สำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้ถือว่าเป็นเดือนที่ตัวคุณเองเนี่ยจะถูกกระตุ้นให้ดูมีความตื่นตัวให้ดูมีความมุ่งมั่นโฟกัสกับเรื่องต่างๆกระตือรือร้นมากขึ้นนะและข้อดีก็คือถ้าเกิดคุณทำอะไรเนี่ยมันมีโอกาสกับการสำเร็จกับสิ่งที่ทำได้ดีแค่ในเดือนนี้เรื่องสุขภาพก็ยังเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มันมีเกณฑ์กับการจะป่วยได้ทั้งเดือนเหมือนกันส่วนในเรื่องของการเงินนะครับข้อดีคือในเดือนนี้ของคุณดาวการเงินจะกลับมาเดินปกติเพราะฉะนั้นการจะเข้าอะไรกับเรื่องของการเงินมันก็จะมีความชัดเจนมันไม่ล่าช้ามันไม่อืดแล้วนะครับและยิ่งถ้าเกิดใครที่การเงินที่มันไปเกี่ยวกับด้านอสังหาบ้านรถที่ดินและไปเกี่ยวกับด้านสายการศึกษาอะไรแบบนี้มันดูมีความโดดเด่นกับเรื่องนั้นได้มากเลยนะครับส่วนในเรื่องของการงานถึงแม้ว่าเดือนนี้อาจจะดูมีความอืดมีความล่าช้าและบางทีงานที่ได้เข้ามาเนี่ยมันอาจจะเป็นงานอะไรที่มันเป็นระยะสั้นๆมันอาจจะสร้างผลต่อความหวั่นไหวกับคุณให้มีความร้อนใจบ้างแต่ก็ไม่ได้มีผลเสียอะไรกับเรื่องของการงานมากนักนะครับส่วนในเรื่องของความรักนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกมันอาจจะดูมีความอึดอัดกันหน่อยแต่ว่าตั้งแต่วันที่สิบสามไปแล้วเนี่ยถือว่าคุณมีเกณฑ์ที่คู่ของคุณเนี่ยนะครับจะมาให้ความสำคัญใส่ใจดูแล take care คุณเป็นอย่างดีและเขาเองเนี่ยก็จะมีส่วนต่อการกระตุ้นคุณทั้งแบบเบื้องหน้าและเบื้องหลังให้คุณดูมีความตื่นตัวมีความมุ่งมั่นที่ดีขึ้นด้วยส่วนคนโสดแน่นอน สิบสาม ไปแล้วเนี่ยมันมีโอกาสกับการที่จะมีคนที่มีศักยภาพมาปฏิสัมพันธ์มีส่วนกับการส่งเสริมคุณดูเข้ากับคุณได้ดีแค่คุณอาจจะต้องเช็คเรื่องของความโสดของเขาหน่อยเท่านั้นเองส่วนในเรื่องของโชคลาภนะครับในเดือนนี้เนี่ยอะไรที่เกี่ยวกับความสำเร็จลาภผลมันก็ยังเด่นชัดกับเรื่องของการศึกษาเรื่องของอสังหาบ้านรถที่อยู่ที่ดินที่พักอาศัยอะไรต่างๆนะครับมันก็มีเกณฑ์ที่จะเด่นกับเรื่องนั้นเพราะฉะนั้นถ้ามองในเรื่องเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคยังไงตัวเลขที่เกี่ยวกับเรื่องเลขบ้านเลขรถก็อาจจะควรเสี่ยงติดไว้ด้วยรายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปติดตามครับ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมว่าในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยชาวลัคนากุมจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วก็ต้องบอกกันเช่นเคยทุกๆต้นคลิปนะอันนี้เป็นการทำนายแบบรวมไม่ได้เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลมันก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้เรามาเริ่มเลยครับ มาเริ่มที่ตัวตนของชาวลัคนาราศีกุมนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของตัวตนชาวลัคนากุมก็คือดาวราหูซึ่งณเดือนนี้ดาวตัวคุณก็ยังไปอยู่ในเรื่องของการเงินนะข้อดีก็คือในเดือนนี้เนี่ยดาวที่อยู่ในช่องการเงินดาวศุกร์เนี่ยมันมีความโดดเด่นด้วยนั่นหมายความว่าคุณก็มีศักยภาพกับการจัดการอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินได้ดีโดยเฉพาะในช่องการเงินที่ดาวศุกร์กับดาวพฤหัสสลับกันเนี่ยมันมีความโดดเด่นในเดือนนี้กับอะไรที่เกี่ยวกับการเงินที่ไปเกี่ยวกับเรื่อง สายการศึกษาไปเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวไปเกี่ยวกับเรื่องอสังหาบ้านรถที่อยู่ที่อาศัยเนี่ยมันเป็นจังหวะที่คุณจัดการกับเรื่องเหล่านี้หรือมีช่องทางการเงินที่เกิดกับเรื่องเหล่านี้ได้ดีนะครับมีให้ต้องระวังอยู่บ้างก็คือช่วงก่อนวันที่ห้าเนี่ยมันเป็นจังหวะที่ดาวพุธเนี่ยไปตกวินาศบางทีต้องระวังการพูดอะไรต่างๆแล้วเราอาจจะแบบพูดไปแล้วต้องไปรับผิดชอบมันอาจจะเป็นเหตุให้เราเหนื่อยกับเรื่องนั้นได้เหมือนกันส่วนดาวพุธเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่ามรณะด้วยเวลาไปอยู่ในคำว่าวินาศถ้ามันจะป่วยอะไรในช่วงต้นเดือนมันก็จะป่วยแบบอยู่ๆก็ป่วยอันนี้ก็ไม่รู้จะให้ระวังยังไงเหมือนกันนะครับส่วนการย้ายของดาวก็คือวันที่ ห้านะครับดาวพุธเนี่ยย้ายมาทับตัวซึ่งการที่ดาวพุธย้ายมาทับตัวเนี่ยก็เป็นเรื่องดีนะเพราะสำหรับคนลัคนากุมเนี่ยเวลามีดาวพุธมาทับตัวเขาเรียกว่ามันได้นระอุดมเกณฑ์นะครับซึ่งดาวเสาร์ที่อยู่ตรงเนี้ยเขาก็ได้องค์เกณฑ์เขาก็ได้อุดมเกณฑ์อยู่แล้วอันนี้ข้อดีนะครับคราวนี้ดาวพุธมาได้อุดมเกณฑ์ซึ่งส่งผลดีต่ออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับที่มันดูสมบูรณ์ขึ้นแต่มันก็มีเกณฑ์ที่ป่วยได้นะเวลาดาวมรณะมาทับตัวเพียงแต่ว่าถ้ามันจะป่วยอะไรตอนนี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นอะไรที่แบบเออมีมีวี่แววมาก่อนบ้างมีรู้สึกรุมรุมไข้อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าอันนี้มันก็พอจะระวังได้ง่ายหน่อยนะครับแต่จุดดีอีกจุดหนึ่งก็คือดาวพุธมันมาเจอกับดาวเสาร์และได้อุดมเกณฑ์ทั้งคู่เนี่ยนะครับมันกลายเป็นว่ามันเป็นคู่สมพลกันมันส่งผลดีต่อการที่จะเจรจาต่อรองติดต่ออะไรต่างๆได้ดีดาวเสาร์เป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของคดีความช่วงนี้การเจรจาไกลเกลี่ยเรื่องคดีความติดต่ออะไรแบบนั้นได้ดีการติดต่ออะไรที่ไปเกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันมีโอกาสดีการทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องลูกหลานบุตรหลานที่ไปเกี่ยวกับด้านต่างประเทศหรือเกี่ยวกับเรื่องคดีความมันก็จะอยู่ในจุดที่คุณสามารถเจรจาต่อรองอะไรต่างๆได้ดีนะครับพอวันที่สิบสามดาวอาทิตย์ย้ายมาร่วมด้วยดาวอาทิตย์มาทับตัวมันก็จะกระตุ้นพลังงานกระตุ้นความกระตือรือร้นของคุณถึงแม้มองว่าดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้อยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวได้ตำแหน่งประนะแต่ดาวอาทิตย์เวลามาทับตัวของคนลัคนากุมมันได้นระองค์เกณฑ์เหมือนกันเหมือนที่ดาวเสาร์ได้เพราะฉะนั้นมันก็เลยยังกระตุ้นความตื่นตัวภาวะผู้นำความมุ่งมั่นของคุณแถมอาทิตย์ไปเจอเสาร์ที่ผมบอกว่ามันเหมือนแบบถูกกระตุ้นให้ดูตื่นตัวดูโฟกัสดูมุ่งมั่นอะไรต่างๆมากขึ้นเพราะฉะนั้นคุณก็จะดูมีความกระตือรือร้นมากขึ้นในมุมที่ดีดาวอาทิตย์เป็นดาวเรื่องคู่คนรักมาอยู่กับตัวเพราะฉะนั้นช่วงนี้คู่ก็จะให้ความสำคัญกับคุณมาร่วมกับคุณไม่ว่าจะเป็นการร่วมแบบร่วมแบบเปิดเผยหรือการร่วมแบบอยู่เบื้องหลังถือว่าเขาก็ทำแบบนั้นได้ดีครับและมีส่วนกับการกระตุ้นความตื่นตัวของคุณกับเรื่องของภาวะผู้นำของคุณด้วย พอวันที่ สิบสี่ ดาวพฤหัสเดินปกติ ข้อดีกับเรื่องโชคลาภความสำเร็จกับเรื่องของการเงินมันก็จะมีโอกาสกับการเข้าได้ไวขึ้นนะครับเพราะดาวพฤหัสอยู่จุดนี้เนี่ยมันอยู่ในจุดที่ดีอยู่แล้วมันได้อุดมเกณฑ์มันได้ปทุมเกณฑ์มันเอื้อพร้อมที่จะเกิดเรื่องดีๆกับเรื่องการเงินเรื่องธุรกิจของคุณอยู่แล้ว แค่พอดาวมันหยุดเดินถอยหลังมันก็จะเข้าได้ไวขึ้นไม่ต้องรอไม่ต้องช้าอะไรมากขึ้นและพอวันที่ ยี่สิบเจ็ด ดาวพุธก็ย้ายออกไป ในมุมที่อาจจะไม่ค่อยดีหน่อยก็คือดาวพุธเนี่ยจะไปสัมพันธ์กับดาวราหูที่เป็นดาวตัวคุณและเขาทำหน้าที่หนึ่งเป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่ามรณะเพราะฉะนั้นถึงแม้ดาวตำแหน่งนี้มันจะอ่อนอ่ะจะมองว่าถ้าเกิดสร้างผลเสียก็อาจจะผลเสียไม่รุนแรงแต่ดาวมรณะมันแปลเป็นเรื่องสุขภาพเวลาดาวมันอ่อนกำลังมันก็จะเป็นช่วงที่สุขภาพของคุณดูมีความอ่อนกำลังมันก็เลยมีโอกาสกับการป่วยได้ง่ายเหมือนกันนะครับและยิ่งในเดือนนี้เนี่ยการที่มีดาวเกตมากระตุ้นอยู่ในคำว่ามรณะเนี่ยมันก็จะถูกกระตุ้นกับเรื่องของการป่วยที่มันอาจจะเกิดได้ง่ายอยู่แล้วถึงได้บอกว่าในเดือนนี้ของคุณเนี่ยไอ้เรื่องของการป่วยเนี่ยมันมีโอกาสเกิดการป่วยอะไรได้ทั้งเดือนเหมือนกันแค่ลักษณะของการป่วยต้นเดือนมันจะป่วยแบบปุบปับ และถ้าเกิดในช่วงปลายเดือนอันเนี้ยมันง่ายที่จะต้องแบบเอ่อป่วยสุขภาพดูอ่อนแอเลยในจังหวะนี้แต่ถ้ามองในมุมดีดาวพุธก็ไปเจอกับดาวศุกร์ที่เขาเป็นคู่ธาตุน้ำกันเขาเรียกว่าได้คู่อสีติธาตุเวลาไปเจอกันในราศีธาตุน้ำราศีมีนเขาเป็นธาตุน้ำปลายธาตุนะเพราะฉะนั้นมันกลายเป็นว่าไอ้ดาวพุธไปอยู่ตรงนี้มันส่งผลดีกับดาวศุกร์ที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องที่ทางอสังหาที่พักเพราะฉะนั้นดาวพุธมาจากคำว่ามรณะอาจจะส่งผลดีกับเรื่องทรัพย์สินอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องมรดกที่ไปเกี่ยวกับเรื่องที่ทางอสังหาอะไรต่างๆสำหรับชาวลัคนากุม มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีกุมนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินก็คือดาวพฤหัสการที่ตัวคุณไปอยู่ในเรื่องการเงินนะครับคุณก็ค่อนข้างโฟกัสกับเรื่องการเงินมองช่องทางธุรกิจได้ดีอยู่แล้วนะครับแต่คุณก็ใช้เงินเก่งเหมือนกันนะเพราะมันเป็นราหูค้นทรัพย์นะอันนี้ก็พูดมาหลายเดือนแล้วมันก็เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับแต่ข้อดีก็คือดาวการเงินของคุณเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยเขาไปอยู่ในคำว่าพันธุเนี่ยดาวมันได้อุดมเกณฑ์และมันก็ได้ปทุมเกณฑ์นั่นหมายความว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินเรื่องธุรกิจเนี่ยมันเอื้อให้เกิดสิ่งดีๆอยู่แล้วมันพร้อมกับการจะมีเรื่องของการเงินที่จะได้เข้ามาโดยเฉพาะดาวพฤหัสการเงินของคุณกับดาวศุกร์ที่เป็นคำว่าพันธุที่มันสลับกันเนี่ยอะไรที่เกี่ยวกับการเงินที่มันไปเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องการเงินที่มันไปเกี่ยวกับเรื่องสายการศึกษานะครับสถาบันการศึกษาการเงินที่มันไปเกี่ยวกับเรื่องของบ้านรถที่อยู่ที่อาศัยที่พักนะครับมันมีโอกาสที่การเงินกับด้านนั้นมันเอื้อให้เกิดสิ่งดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในเดือนนี้เนี่ยเดี๋ยวพอวันที่สิบสี่ไปแล้วที่ดาวพฤหัสดาวการเงินของคุณเนี่ยหยุดเดินถอยหลัง มันก็เลยทำให้อะไรที่เกี่ยวกับการเงินที่จะเข้ามามันก็ดูไม่ค่อยอืดไม่ค่อยล่าช้าตกลงอะไรได้แล้วการจะจ่ายเงินอะไรเนี่ยมันมีโอกาสกับการได้รับเลยไม่ต้องรอไม่นานไม่อืดนะครับก็ค่อนข้างส่งผลดีกับเรื่องการเงินของคุณด้วยและเดี๋ยวพอยี่สิบเจ็ดนะครับ ดาวพุธก็ย้ายเข้ามาอยู่ในช่องการเงินของคุณด้วยซึ่งดาวพุธเนี่ยเขาทำหน้าที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่ามรณะ เวลาดาวมรณะมาอยู่ในช่องการเงินมันก็มีเหตุที่อาจจะต้องใช้จ่ายไปกับเรื่องของการเงินด้วยเหมือนกันแต่ข้อดีก็คือไอ้ดาวมรณะเองเนี่ยมันอ่อนกำลังมันอาจจะไม่ได้เป็นรายจ่ายอะไรที่มันเป็นเรื่องใหญ่ๆมากนักส่วนดาวพุธอีกหน้าที่หนึ่งเป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปุตตะที่แปลว่าลูกหลานบริวารนะครับก็จะมาเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินของคุณซึ่งอันเนี้ยบางทีการต้องใช้เงินอะไรกับเรื่องลูกหลานเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเหตุให้คุณกับลูกหลานเนี่ยมีปากมีเสียงกันได้เหมือนกันเพราะดาวราหูดาวตัวคุณก็ต้องเจอกับดาวเรื่องลูกหลานที่อ่อนกำลังมันเหมือนกับศักยภาพของลูกหลานไม่ค่อยดีและจะใช้จ่ายอะไรไม่มีเหตุมีผลคุณอาจจะต้องมีเรื่องต่อว่ามีปากมีเสียงกับลูกหลานด้วยเช่นกันนะครับส่วนในมุมที่ดีกับเรื่องการเงินก็คือไอ้ดาวพุธที่มันสัมพันธ์กับดาวศุกร์เมื่อกี้ที่บอกแล้วว่ามันไปส่งผลดีต่ออะไรที่เกี่ยวกับทรัพย์สินที่ไปเกี่ยวกับเรื่องของมรดกที่เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยบ้านที่ดินอะไรแบบนี้ก็ไปส่งผลดีในเรื่องนั้น มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีกุมนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานก็คือดาวอังคารซึ่งในเดือนนี้เนี่ยดาวการงานของคุณยังคงเดินถอยหลังเพราะฉะนั้น สำหรับเรื่องงานนะครับคุณอาจจะยังรู้สึกว่างานมันยังดูมีความอืดการเข้าของงานมันดูมีความล่าช้าหรืองานที่ทำอยู่เนี่ยการรุดหน้านะครับคืบหน้าความคืบหน้าของงานเนี่ยมันก็จะมีเกณฑ์ล่าช้าอยู่ซึ่งดาวอังคารเวลาไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าปุตตะงานช่วงนี้ถ้ามีเข้ามานอกจากช้ามันก็อาจจะเป็นงานอะไรที่เป็นงานชั่วคราวงานสั้นๆงานระยะสั้นๆที่มันเข้ามาและดาวอังคารเวลาไปอยู่ในภพปุตตะอังคารเป็นห้ากับลัคนามันเป็นพินทุบาทซึ่งมันก็เลยส่งผลต่อไอ้ความที่แบบงานช้างานชั่วคราวระยะสั้นๆเนี่ยบางทีมันน่าจะสร้างความกังวลความร้อนใจกับเรื่องการงานให้คุณดูมีความหวั่นไหวกับความมั่นคงกับเรื่องการงานอยู่บ้างเหมือนกันนะครับแต่ถือว่าดาวการงานเองเนี่ยไม่ได้เจอกับดาวอะไรที่ไม่ดีนะมันก็ไม่ได้ส่งผลในมุมที่มันเลวร้ายเลยแต่แค่มันจะมีเรื่องให้คุณต้องร้อนใจให้กังวลกับเรื่องงานอยู่ด้วยซึ่งในช่วงปลายเดือนเนี่ยจังหวะที่ดาวพุธไปอยู่ในจุดนี้ดาวพุธเขาอ่อนกำลังดาวพุธทำหน้าที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปุตตะหมายถึงลูกน้องบริวารเนี่ยอาจจะมีเหตุกับการย่อหย่อนศักยภาพหน่อยช่วงนี้นะครับทำอะไรไม่ได้ดังใจคุณอาจจะเป็นเหตุให้คุณเองเนี่ยต้องตำหนิต่อว่า อะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องลูกน้องด้วยเช่นกันโดยเฉพาะถ้ามันต้องไปเกี่ยวกับเรื่องของการเงินงบการเงินการใช้จ่ายเงินอะไรต่างๆของลูกน้องเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งก็คือในช่วงก่อนวันที่ห้านะครับการที่ดาวพุธกับดาวอาทิตย์ที่เป็นคู่เอกสารไปตกวินาศเนี่ยคุณก็ต้องระมัดระวังในช่วงนั้นการจัดการอะไรที่เอกสารมันผิดพลาดเอกสารสูญหายไฟล์อะไรต่างๆหายแบบนี้ก็ต้องไประวังในจังหวะช่วงต้นเดือน มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีกุมนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักคือดาวอาทิตย์ในช่วงก่อนวันที่สิบสามเนี่ยดาวความรักของคุณไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศในมุมอารมณ์ความรักมันอาจจะมีความอึดอัดกันหน่อยนะครับหรือในช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่แบบคู่ของคุณเขาก็อยากมีความเป็นส่วนตัวการทำอะไรที่มันจะต้องแยกกันบ้างมันก็ลดความอึดอัดซึ่งกันและกันได้ดีนะจริงๆตัวคุณเองเนี่ยการที่มีดาววินาศมาอยู่กับตัวคุณเองก็ดูมีความติดๆมีความ อยากทำอะไรที่มันมีความเป็นส่วนตัวด้วยอยู่แล้วอ่ะก็ถ้าบางทีการให้ความเป็นส่วนตัวซึ่งกันและกันมันก็จะอยู่ในมุมที่ดีไม่ค่อยอึดอัดกันแต่เดี๋ยวพอดาวย้ายวันที่สิบสามที่ดาวความรักของคุณก็จะย้ายมาทับตัวคุณเพราะฉะนั้นเวลาดาวความรักมาทับตัวอันนี้เป็นจังหวะในมุมที่ดีนะก็คือคู่ของคุณเนี่ยเขาจะมาใส่ใจกับตัวคุณมากขึ้นมีกิจกรรมอะไรที่เขาจะต้องมาร่วมมาทำอะไรร่วมกับคุณไม่ว่าจะเป็นการร่วมแบบเบื้องหลังหรือร่วมแบบเปิดเผยอะไรแบบนี้เพราะว่าการที่ไปเจอกับดาวเสาร์ที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าวินาศที่แปลว่าเบื้องหลังเนี่ยเขาก็เป็นดาวคู่ธาตุไฟกันเพราะฉะนั้นเขาก็มีส่วนต่อการร่วมสิ่งต่างๆกับคุณทำอะไรดูเข้ากันได้ดีเพราะเขาเป็นดาวคู่ธาตุกันมีส่วนต่อการกระตุ้นตัวคุณด้วยเพราะพอมันเป็นคู่ธาตุไฟและมันมีเรื่องของคู่มาร่วมเนี่ยนั่นหมายความว่าคู่มีส่วนกับการกระตุ้นให้คุณเกิดความตื่นตัวกระตุ้นให้เกิดความกระตือรือร้นกระตุ้นภาวะผู้นำที่จะเกิดขึ้นกับคุณได้ดีขึ้นด้วยและดาวอาทิตย์เวลามาอยู่ตำแหน่งนี้นะครับถึงแม้จะอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองได้ตำแหน่งประแต่ดาวเขาได้องค์เกณฑ์นั่นหมายความว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าคู่ของคุณย่อหย่อนศักยภาพอะไรต่างๆนะครับก็เป็นช่วงที่เขาก็ยังมีศักยภาพดีแค่เขาจะค่อนข้างใส่ใจคุณเขาจะค่อนข้างตามใจคุณและการที่เขามาร่วมอะไรกับคุณเนี่ยค่อนข้างส่งเสริมกระตุ้นตัวคุณได้ดีและถึงแม้ ยี่สิบเจ็ด ดาวพุธย้ายออกไปแต่ถือว่าก็ไม่ได้มีอะไรส่งผลเสียกับเรื่องดาวความรักของคุณ และสำหรับคนโสดก็แน่นอนครับในช่วงก่อน สิบสาม การที่ดาวความรักไปอยู่ในคำว่าวินาศมันก็อาจจะถ้าเป็นการพบเจออะไรมันก็อาจจะพบเจอแบบแปลกๆนะครับคุณหรือคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่พบเจอต่างชาติคนมีตำหนิพบเจอผ่านแอปพลิเคชันอะไรแบบนั้นและบางทีการพบเจอในเรื่องของความสัมพันธ์เขาก็อาจจะอยู่ในจังหวะที่เหมือนกับไม่ได้อยากจะเปิดเผยกับเรื่องของความสัมพันธ์แต่ พอช่วง สิบสาม ไปแล้วที่ดาวความรักมาทับตัวแน่นอนมันมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาปฏิสัมพันธ์กับคุณได้ดีแถมคนที่เข้ามาคุณจะรู้สึกถึงความเข้ากันได้ดีนะครับทำอะไรดูมีความเข้ากันสอดคล้องกันได้ดีแถมมีส่วนต่อการกระตุ้นภาวะผู้นำในตัวคุณด้วยนะครับและบางทีไม่ว่าจะเขามาแล้วเขาจะต้องเป็นผู้ตามหรือเปล่าเนี่ยเขาก็ดูจะยินยอมกับการที่จะต้องตามคุณได้ดีด้วยเหมือนกันแต่ไม่ได้หมายความว่าจะมีคนไม่มีศักยภาพเข้ามานะเพราะถึงแม้ดาวมันเป็นประแต่มันเป็นองค์เกณฑ์นั่นหมายความว่ามีคนที่มีศักยภาพแค่เขายินดีจะตามคุณเขายินดีจะทำอะไรร่วมกับคุณถึงแม้เป็นเบื้องหลังก็ตามก็ถือว่าเป็นวาเลนไทน์ที่ดีนะ แค่นิดนึงก็คือเวลาดาวมันมีฐานของความเป็นประเนี่ยคุณก็ต้องไปตรวจเช็คให้ดีว่าเขาโสดจริงหรือเปล่าแค่นั้นเอง มาดูในเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีกุมนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภคือดาวพฤหัส ในเดือนนี้ก็ยังเป็นอีกเดือนหนึ่งที่ดาวโชคลาภของคุณมีคุณสมบัติดีเพราะว่าดาวไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าพันธุเนี่ยมันได้อุดมเกณฑ์ดาวเป็นสี่กับลัคนาได้ปทุมเกณฑ์นั่นหมายความว่าถ้ายังทำอะไรมันยังมีโอกาสกับการเกิดความสำเร็จเอื้อให้เกิดความสำเร็จลาภผลกับคุณอยู่เพียงแต่ว่าดาวพฤหัสเนี่ยก่อนวันที่สิบสี่เขายังเดินถอยหลังอยู่นะครับก็เดินถอยหลังมา สามสี่ เดือนแล้วเพราะฉะนั้นบางทีมันสำเร็จสำเร็จแต่บางทีการสำเร็จมันอาจจะรอนิดนึงช้านิดนึงแล้วก็ได้รับเข้ามาหรือสำเร็จเข้ามาโดยเฉพาะดาวโชคลาภไปอยู่ในคำว่าพันธุส่งผลดีต่อเรื่องของการสำเร็จอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเรียนการศึกษาส่งผลดีต่อการที่จะได้รับความสำเร็จอะไรนะครับที่นำพามาจากครอบครัวญาติพี่น้องส่งผลดีต่อการประสบความสำเร็จกับเรื่อง บ้านที่อยู่อสังหาการได้รับเข้ามาที่เกี่ยวกับเรื่องบ้านที่อยู่อสังหานะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องดีแม้แต่เรื่องเกี่ยวกับรถลาพาหนะอะไรต่างๆที่เป็นความหมายของคำว่าพันธุเนี่ยมันก็มีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภกับด้านนั้นได้ดียิ่งพอสิบสี่ไปแล้วดาวพฤหัส หยุดเดินถอยหลังการที่จะได้อะไรมันก็มีโอกาสกับการจะเกิดขึ้นได้เลยชัดเจนได้ง่ายขึ้นไม่ต้องรอไม่โดนเลื่อนไม่ต้องยืดออกไปแล้วนะครับอันนี้ถือว่าก็เป็นเรื่องดีกับเรื่องโชคลาภสำหรับชาวลัคนาราศีกุมเพราะฉะนั้นถ้าไปเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคแน่นอนครับดาวโชคลาภไปมีคุณสมบัติดีทั้งอุดมเกณฑ์ปทุมเกณฑ์ทั้งสลับบ้านกับดาวศุกร์ที่ไปเกี่ยวกับเรื่องของคำว่าพันธุเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้ โอกาสกับการเสี่ยงที่เกี่ยวกับตัวเลขบ้านเลขรถยังไงเนี่ยคุณก็ควรจะต้องซื้อติดไว้สำหรับชาวลัคนาราศีกุมและนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วพบกับผมใหม่กับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ขอบคุณครับ